การนำโรงแรมขนาดเล็กจังหวัดภูเก็ตเข้าสู่ระบบหลังจากมีกฎกระทรวงอนุญาตให้โรงแรมขนาดเล็กที่ดัดแปลงอาคารที่อยู่อาศัยก่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สามารถที่จะขออนุญาตประกอบธุรกิจได้ค่ะล่าสุดพบว่าผู้ประกอบการมีการยื่นคำขอแล้วกว่า หนึ่งร้อย แห่ง นายธีรพงษ์ช่วยชูปลัดจังหวัดภูเก็ตระบุถึงความคืบหน้าการยื่นขออนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรมขนาดเล็กในจังหวัดภูเก็ตหลังจากมีกฎกระทรวงกำหนดลักษณะอาคารที่ใช้ประกอบธุรกิจโรงแรมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยกำหนดให้ยื่นคำขอได้จนถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา พบว่าผู้ประกอบการยื่นคำขอมาแล้วกว่าร้อยแห่งแต่ดำเนินการแล้วเสร็จเพียงแค่ แปด แห่งเท่านั้น ส่วนที่เหลือยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบแล้วก็ยังพบปัญหาว่าเจ้าหน้าที่กองช่างท้องถิ่นบางแห่งยังมีความเข้าใจไม่ตรงกันเกี่ยวกับข้อกฎหมายที่กำหนด จึงมอบหมายให้สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดภูเก็ตทำความเข้าใจและเร่งรัดขั้นตอนการดำเนินการ อย่างไรก็ตามค่ะพบว่ายังมีผู้ประกอบการโรงแรมขนาดเล็กอีกจำนวนมากที่ยังไม่เข้าสู่กระบวนการยื่นคำขอ
ยังไม่แล้วเสร็จก็ขอให้ท่านได้ไปแจ้งเจ้าที่ไว้เพื่อเราขึ้นทะเบียนเพราะว่าท่านยังประกอบอาชีพยังไม่ถูกต้องนะครับเราก็พยายามที่จะสนับสนุนให้ท่านทำให้ถูกต้องวันนี้จังหวัดกำลังดำเนินการเรื่องนี้อยู่ก็คิดว่าจากข้อมูลทาง Agoda หรือข้อมูลอะไรยังมีเยอะครับที่ยังไม่เข้ามาก็อยากจะ ให้ทุกคนได้ตระหนักถึงเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าใครเข้าพักกับท่านนะครับเพราะฉะนั้นให้เร่งดำเนินการ ไปยื่นคำขอเปิดโรงแรมที่อำเภอ
การยื่นคำขออนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรมขนาดเล็กถือว่าเป็นก้าวสำคัญค่ะที่ทำให้ผู้ประกอบการเข้าระบบได้อย่างถูกต้องและนำใบอนุญาตไปใช้รับสิทธิประโยชน์จากโครงการต่างๆของภาครัฐ ไม่ใช่แค่เฉพาะจังหวัดภูเก็ตเท่านั้นนะคะยังรวมถึงโรงแรมขนาดเล็กทั่วประเทศนับหมื่นแห่งอีกด้วย โดยก่อนหน้านี้ผู้ประกอบการโรงแรมขนาดเล็กไม่เข้าเงื่อนไขการขอใบอนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรมได้เนื่องจากติดขัดที่ข้อกฎหมายประกาศกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นการกำหนดพื้นที่ว่างหรือว่าพื้นที่สีเขียวจึงมีความพยายามผลักดันให้แก้ไขกฎหมายเพิ่มเติมให้เหมาะสมกับบริบทของโรงแรมขนาดเล็กจนนำไปสู่การออกกฎกระทรวงกำหนดลักษณะอาคารที่ใช้ประกอบธุรกิจโรงแรมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อนำโรงแรมขนาดเล็กเข้าระบบได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ